เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากคุณผู้ฟังต้องการอรรถรสในการฟังเพิ่มมากขึ้น กรุณา ดับ ไฟ ป่ามักจะมีสิ่งที่พิเศษเสมอ กลางวันเป็นที่สงบและร่มเย็น ส่วนกลางคืนเป็นที่หากินของเหล่าบรรดาสัตว์น้อยใหญ่ หากจะพูดถึงความพิเศษที่มากกว่านี้ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องความเร้นลับ ในความเปล่าเปลี่ยวกลางดงใหญ่ ไม่ว่าใครที่เคยเข้าไป ส่วนมากก็มักต้องเจอกับความพิศวง ยิ่งลึกเท่าไหร่ ความน่ากลัวที่จะตามมาก็มากตามไปด้วย เวลาที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน อาจมีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควร กว่าจะเช้าแสงส่องถึงก็ปาไปช่วงสายโดง แต่พอช่วงเย็นย่ำค่ำสนธยา กลับมืดไวกว่าที่คิด บางพื้นที่เป็นดงไม้ใหญ่ มืดสงัดตั้งแต่ช่วงสามโมงเย็น ป่าทั้งผืนมืดทะมึน เหมือนถูกคลุมด้วยผ้าผืนใหญ่ ราตรีรัติการกินเวลานานจับใจ ทำให้หลายต่อหลายคนที่เข้าไปนั้น เห็นสัตว์ป่ากลายเป็นคนบ้าง เห็นคนกลายเป็นสัตว์ป่าบ้าง พรานป่าที่ชำนาญเจนจัดอยู่ในป่ามานาน ก็ยังเคยยิงเพื่อนพรานด้วยกันเอง เพราะว่าเห็นเพื่อนเป็นกวางป่า อย่างที่เห็นสัตว์เป็นคนก็มีให้เห็น คือเห็นลิงนั่งหน้าขาวอยู่บนต้นไม้ โดยความมืดและจิตปรุงแต่ง คิดว่ามีคนนั่งอยู่ห้างตรงกันข้าม แต่หากจะแปลกประหลาดไปกว่านั้น ก็หนีไม่พ้นเสือสมิง ที่แปลงร่างเป็นสัตว์ได้ กลับคืนสภาพเป็นคนได้ บางความเชื่อก็บอกว่าเป็นผู้มีอาคมในการแปลงกาย บางความเชื่อก็บอกว่าเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ ที่กินคนเข้าไปจำนวนมาก วิญญาณที่ถูกเสือกัดตายกลับย้อนเข้ามาเข้าสิง กลายเป็นเสือสมิงที่น่าประหวั่นไม่น้อย ครั้งหนึ่งในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ เมื่อประมาณ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา มีชายคนหนึ่งชื่อสอน และภรรยาชื่อมะลิ ได้หลบหนีการตามล่าจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในข้อหาพยายามฆ่าพี่ชายของตน เพื่อต้องการสมบัติ หลังจากที่ตำรวจล้อมจับอยู่หลายวัน แต่ก็ไม่เป็นผล ในสอนสามารถยิงตอบโต้กับเจ้าหน้าที่ได้ และฝ่าด่านตำรวจนับสิบออกมาได้ แต่ก็มีแผลฉกรรจ์ไม่น้อย เขาถูกยิงไปสามจุด ไม่ได้โดนจุดสำคัญ ยังสามารถวิ่งได้ นางมาลิประคองในสอนหลบหนี ในตอนที่กำลังจะเข้าป่าเขตชายแดนของป่านั้น ตำรวจนับสิบระดมยิงกันเป็นห่าฝน แต่ทั้งสองก็ยังประคองตนให้รอดมาได้ เลือดนายสอนไหลเป็นทางท่าทางเสียเลือดมากหน้าตาซีดเผือก นางมะลิเห็นอาการผัวแล้วไม่น่าจะรอดจึงคิดหาวิธีหลบซ่อนตำรวจที่กำลังจะตามมา มะลิวิ่งไปเห็นลำธารเล็กๆตัดผ่านจึงโยนปืนลงไปในน้ำทำให้ดูคล้ายว่าทั้งสองเดินทวนกระแสน้ำขึ้นไปด้านบนแต่ที่จริงแล้วกำลังตามทางลงไปด้านล่าง การกระทำในครั้งนี้ทำให้ตำรวจสับสนแบ่งกันเป็นสองทีมเพื่อค้นหา การค้นหาตัวผู้ร้ายทั้งสองเป็นไปด้วยความยากลำบาก โดยกำลังคนที่น้อยลงและจับทิศทางไม่ได้ ผลสุดท้ายตำรวจคว้าน้ำเหลว ยกเลิกการค้นหาในครั้งนั้น ถอนกำลังกลับเพื่อนำกำลังกลับมาล่าตัวอีกครั้ง นางมะลิกับนายสอนจึงรอดพ้นการตามจับครั้งนั้นมาได้ แต่นายสอนก็ต้องมาต่อสู้กับรอยกระสุนที่ทะลวงเจาะตามร่างกายหลายจุด คืนนั้นนางมะลิทำแผลโดยใช้วิธีโบราณคือการใช้มีดลนไฟร้อนๆผ่าเอาหัวกระสุนที่ไหล่ขวาน่องซ้ายและอีกจุดที่ลำคอ แต่จุดนั้นกระสุนแค่ถากๆจึงไม่จำเป็นต้องผ่า นายสอนร้องโอดครวญดิ้นทุรนทุรายเสียงแห่งความเจ็บปวดสุดจะพรรณนา ดังลั่นไปทั่วทุกสารทิศ สัตว์ป่าน้อยใหญ่แตกกระเจิง คืนนั้นทั้งสองนอนอยู่โคนไม้ในความมืดไม่กล้าก่อกองไฟ อันกลัวว่าจะเป็นที่สังเกต ในความมืดสงัดความหนาวเย็นในช่วงค่อนแจ้ง ทำให้นายสอนนอนตัวเกร็ง นางมะลิก็ได้แต่กอดกระชับร่างกายให้ความอบอุ่น นายสอนพิษไข้กำเริบจากอาการบาดเจ็บ นอนเพ้อถึงตอนที่หลบหนีตำรวจทำท่าตีอกชกลม จนนางมะลิต้องเข้าเขย่าตัวปลุกให้ตื่นหลายต่อหลายครั้ง ช่วงก่อนรุ่งสางตะวันกำลังจะโผล่ขึ้นจากเหลี่ยมเขา นางมะลิชิงตื่นก่อนมองเห็นบางอย่างยืนอยู่ไม่ไกลนัก เธอมองเห็นเป็นคล้ายผู้หญิงผมยาวๆยืนมองเขาอยู่เงียบๆเธอจึงลุกขึ้นมาพยายามเพ่งดู ในช่วงนั้นแสงยังคงทะมึนมัวซัวทำให้มองไม่ชัด นางมะลิจึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆแต่พอเดินเข้าไปใกล้ในระยะสักประมาณ ห้าถึงหก เมตรผู้หญิงคนนั้นก็เดินอ้อมไปหลังต้นไม้และหายไป นางมะลิมองหาจนทั่วแต่ก็หาไม่พบ เธอจึงเดินกลับมาหาที่นายสอนนอนอยู่แต่พอเดินมาถึงก็เจอนายสอนกำลังต่อสู้กับบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็น ท่าทางนายสอนตอนนั้นคือพยายามปัดป้องตัวเองจากอะไรบางอย่าง นางมะลิก็รีบวิ่งเข้าไปหานายสอนก็หันมาทำร้ายนางมะลิด้วยเช่นกัน แต่พอนางมะลิตวาดออกไปดังๆนายสอนก็หยุดชะงักลืมตามองดูนางมะลิช้าๆนายสอนพอคืนสติก็พูดกับนางมะลิว่า ผีผีหลอกพี่ มันจะเอาพี่ไปอยู่ด้วย นางมะลิก็เข้าไปสวมกอดนายสอนแล้วก็พูดกับนายสอนเบาๆว่า พวกเรารีบไปจากที่นี่กันเถอะ ตอนนี้ผีป่ามันล้อมพวกเราอยู่ นายสอนพอได้ยินนางมะลิพูดเขาก็ลืมตามองชำเลืองดูรอบๆก็เห็นเป็นเงาคนหลายสิบคนกำลังยืนมองพวกเขา นายสอนพอเห็นแบบนั้นก็เกเกกังกังลุกขึ้นชวนนางมะลิเดินออกไปจากที่ตรงนั้น พวกเขาเดินออกมาได้สักพักก็เห็นว่าเงาดำที่ตามหลังค่อยๆหายไป และแสงอาทิตย์ก็เริ่มสว่างเห็นอะไรชัดเจนขึ้น นายสอนกับนางมะลิเดินเดินหยุดหยุดมาทั้งวันอาหารไม่ตกถึงท้องแม้แต่น้อย จนพวกเขาเดินมาเจอกับบ้านหลังหนึ่งซึ่งตั้งอยู่กลางป่าเป็นบ้านไม้สูงจากพื้นพอสมควร หลังใหญ่พอสมควรหากเทียบกับบ้านทั่วๆไป นางมะลิเห็นก็รีบเดินเข้าไปให้นายสอนรออยู่ด้านนอก ในตอนที่เดินเข้าไปใกล้ๆตัวบ้านนางมะลิก็ได้ยินเสียงคนพูด ดังมาจากข้างใน เธอจึงรีบตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่พอเสียงเธอดังขึ้นเสียงที่อยู่ด้านในก็เงียบลง นางมะลิจึงตะโกนอีกครั้ง แล้วก็ใช้มือเคาะประตูไปด้วย และในตอนนั้นก็มีหญิงแก่คนหนึ่งเดินออกมาเปิดประตู ท่าทางของหญิงแก่คนที่มาเปิดประตูแกดูแปลกพิลึก ใส่เสื้อผ้าเก่าๆขาดวิ่นไปทั้งตัว ผมยาวคลุมไหล่ ปากค้ำฟันดำแบบคนกินหมาก ถึงจะดูแปลกแค่ไหนพวกเขาทั้งคู่ก็ไม่มีที่ให้ไป จึงกุเรื่องว่าโดนคนทำร้ายตอนมาหาของป่า จึงมาขออาศัยแค่ช่วงระยะหนึ่ง พอนางมาลิพูดจบยายแกก็ไม่พูดสอบถามอะไรต่อ บอกให้เข้ามาในบ้าน นางมาลิจึงพานายสอนเข้าไปนอนพัก นายสอนพอได้นอนก็หมดสติไปทันทีเนื่องจากทนความเจ็บปวดจากการเดินทางไม่ไหว นางมาลิรีบหาผ้าอุ่นๆมาห่มให้ หันไปอีกทีเห็นยายแกเดินเข้ามาถือน้ำมาให้กินพร้อมกับห่อยาสมุนไพรในมือ ต้มให้ผัวเองกินแกพูดไม่กี่คำแกก็เดินหายออกไป ตอนนั้นเป็นเวลาเย็นหลังจากที่นายสอนกินยาแล้วนางมาลิก็ล้มตัวนอนลงใกล้ๆตั้งใจจะหลับเอาแรงสักงีบ แต่ในตอนที่กึ่งหลับกึ่งตื่นก็รู้สึกว่ามีบางอย่างเข้ามาในห้อง มะลินอนตัวแข็งขยับไม่ได้คล้ายคนถูกผีอำ ไม่นานก็มีมือเย็นเฉียบลูบที่หัวไหล่ มือเย็นแห้งกร้านลูบตั้งแต่ไหล่ลงไปจนถึงขา แล้วก็มีเสียงพูดเบาๆข้างหูว่า มึงมาหากูเองนะ สิ้นเสียงพูดมะลิพยายามลืมตาแต่ก็ลืมตาได้เล็กน้อยพอเห็นเป็นภาพลางๆ มะลิเห็นยายเจ้าของบ้านยืนมองพวกเขาอยู่ที่หน้าประตู แล้วก็ค่อยๆเดินออกไป ในตอนนั้นมันเป็นความรู้สึกคล้ายคนกำลังฝันแต่ภาพที่เห็นทุกอย่างคือของจริง หลังจากที่ยายไปแล้วมะลิก็ลุกขึ้นนั่งเหงื่อแตกเต็มตัว ทั้งที่ตอนนั้นเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว มะลินั่งคิดทบทวนคำพูดที่ได้ยิน ว่าแกนั้นหมายถึงอะไร ในขณะที่กำลังคิดไปต่างๆนานาสอนก็ไอแห้งๆและบ่นในลำคอว่าหิวน้ำ มะลิก็บอกว่ารอเดี๋ยวเดี๋ยวลูกออกไปหามาให้ มะลิเดินออกไปหาน้ำมาให้ผัว เดินไปในครัวก็ไม่มีน้ำหาตรงไหนก็ไม่เจอ ก็เลยเดินไปที่ห้องที่มีตะเกียงจุดอยู่ คาดว่ายายเจ้าของบ้านแกจะอยู่ที่นั่น แต่พอเปิดเข้าไปก็เจอแต่ที่นอนเก่าๆกับข้าวของแปลกๆที่วางระเกะระกะ ทั้งเส้นผมกระจุกใหญ่หม้อไหแตกๆซากสัตว์ที่แห้งตาย ในห้องเหม็นเน่าจนแสบจมูก มะลิคิดในใจว่ายายคนนี้แกเป็นบ้าหรือเปล่าถึงเอาอะไรก็ไม่รู้มาเก็บเอาไว้ มะลิยืนมองดูอยู่นานก็เห็นว่ามีโอ่งใบเล็กๆตั้งอยู่มุมห้อง แต่พอเปิดฝาดูเท่านั้นแทบทนไม่ไหว น้ำคล้ายๆโคลนเหม็นเน่าชวนอ้วก กลิ่นบาดก้านสมอง มะลิเปิดแค่ไม่กี่วิถึงกับลมจะจับ มันอะไรกันทำไมต้องเอามาเก็บใส่โอ่งเอาไว้ มะลิกำลังจะออกไปก็มีเสียงคนเดินตรงมาหน้าห้อง กลัวจะเป็นยายแกก็เลยรีบหาที่หลบ แต่ในห้องนั้นไม่มีที่หลบได้เลย มะลิเลยตัดสินใจเปิดประตูออกไปเป็นไงเป็นกัน แต่พอเปิดออกไปก็เห็นว่าเป็นสอนก็ถึงกับถอนใจโล่งอก นึกว่าเป็นยาย มะลิรีบดึงมือสอนไปจากตรงนั้นพอเข้าห้องปิดประตูมะลิก็รีบเล่าว่าไปเจออะไรมา แต่สอนก็ไม่ได้ตกอกตกใจอะไรเพราะคิดว่าแกเป็นคนบ้าแต่แรกอยู่แล้ว คนสติดีที่ไหนจะมาอยู่ในป่าดงดิบขนาดนี้ คืนนั้นมะลิกับสอนก็ไม่เจอน้ำกินแม้แต่หยดเดียวแต่ก็ไม่แปลกเพราะในป่าจะสะดวกสบายก็คงไม่ใช่ นายสอนจึงบอกนางมะลิว่าพรุ่งนี้ค่อยไปตักน้ำจากในลำธารหรือแอ่งน้ำใกล้ๆ เดี๋ยวค่อยถามยายแกอีกทีก็ได้คืนนี้ทนหิวน้ำกันไปก่อน ทั้งคู่ใช้ชีวิตในบ้านหลังนั้นมาหลายวันจนนายสอนเริ่มมีอาการติดเชื้อแผลเริ่มเน่าส่งกลิ่นเหม็น และช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้อง จึงทำให้นายสอนนอนซมหมดเรี่ยวแรง นางมะลิก็ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครก็มีแค่ยายเจ้าของบ้านที่เหลืออยู่ ถึงก่อนหน้านี้ที่อยู่ด้วยกันมาแกจะมีท่าทีแปลกๆให้เห็นตลอด แต่ยามคับขันแบบนี้ยังไงก็ต้องไปขอความช่วยเหลือจากแก วันนั้นอาการนายสอนไม่ดีอาเจียนเป็นเลือดไม่หยุดนางมะลิก็ลุดวิ่งไปขอให้ยายแกมาช่วย ไปเคาะประตูหลายต่อหลายครั้งแกก็ไม่ยอมเปิด มะลิก็วิ่งย้อนกลับมาดูอาการนายสอน เห็นนายสอนนอนนิ่งไปก็รีบวิ่งเข้าไปเขย่าเขย่าจนสุดแรงแต่นายสอนก็ไม่ลืมตาขึ้นมา ทำให้น้ำตาของเมียคู่ทุกข์คู่ยากไหลอาบแก้ม ร้องไห้กอดร่างผัวด้วยความทุกข์ทรมานใจ นายสอนสิ้นใจไปแล้ว แต่พอนายสอนสิ้นใจไปได้สักพักยายแกก็เดินเข้ามาในห้องยืนจ้องนางมะลิตาเป็นมัน ทั้งที่ก่อนหน้านี้ขอร้องแทบเป็นแทบตาย นางมะลิลุกขึ้นง้างมือตบ ยายแกโดนตบไปฉากใหญ่แต่ดูท่าทางแกไม่สะทกสะท้านเหมือนคนไม่มีความรู้สึก มะลิก้มลงร้องไห้อยู่ข้างศพผัวลำพึงลำพันไปต่างๆนานา นางมะลิเสียใจร้องไห้อยู่เกือบวันแต่ก็ต้องทำใจเดินหน้าใช้ชีวิตต่อ จึงตั้งใจเอาศพผัวไปฝังไว้ข้างบ้าน อุปกรณ์เครื่องมือขุดก็ไม่มีใช้มือกับเศษไม้พอที่จะใช้ขุดหลุมได้ หันไปดูสภาพศพผัว มะลิถึงกับแปลกใจ ศพทำไมมันเน่าไวกว่าปกติ ตายยังไม่ทันข้ามคืนเน่าเฟะจนน้ำเหลืองไหลย้อย มะลิขุดหลุมลึกพอดีพอได้ลากศพลงไปในหลุมแล้วรีบฝังตอนนี้กลิ่นเน่าเริ่มโชยเตะจมูก หลังจากที่ฝังศพสอนเรียบร้อยแล้ว มะลิตั้งใจว่าจะกลับออกไปข้างนอก ทนอยู่แบบนี้ตามลำพังไม่ไหวแน่ ยายเจ้าของบ้านแกก็ชอบทำตัวแปลกๆลับๆล่อๆเหมือนผีไม่มีผิด มะลิรีบเอาน้ำใส่กระบอกหาผ้าห่มมาพันเป็นคบไฟ เวลาตอนนั้นช่วงเย็นแต่ด้วยความมืดในป่าทำให้รู้สึกเหมือนกับสี่ห้าทุ่ม เธอเดินออกมาจากห้องตั้งหน้าจะเดินกลับขึ้นไปด้านบน แต่เพราะเหตุใดก็ไม่รู้เหมือนกัน ฝนที่ไม่เคยมีทีท่าจะตกมันดันลงเม็ดลงมา มะลิก็อยากจะฝ่าออกไปให้มันรู้แล้วรู้รอดแต่ฝนขนาดนี้กลัวออกไปแล้วจะลำบากกว่าเดิม เธอได้แต่ทำใจกลับเข้าไปอยู่ในห้องอย่างเก่า เสียงฝนลงเม็ดใส่หลังคาทำให้ฟังเสียงอื่นนอกห้องไม่รู้เรื่อง เสียงอื้ออึงดังอยู่ใกล้ๆแต่มันก็ฟังไม่ออกว่าเป็นเสียงอะไร มะลิรีบเปิดประตูออกไปดู เห็นยายแกยืนหันหน้าเข้าผนัง แล้วก็พูดอะไรคนเดียวอยู่ในมุมมืดๆมะลิถามยายว่ายายพูดอะไร แกไม่สนใจ มะลิเดินเข้าไปหาลองฟังไกลๆว่ายายแกพูดอะไรกันแน่ เธอเดินเข้าไปตามทางแคบๆผ่านห้องต่างๆไป พอเข้าใกล้แกมากๆมันเป็นความรู้สึกแปลกๆพิกล กลิ่นคาวคละคลุ้งตลบออกมา ยังกับแกคุกตัวบนน้ำเลือดน้ำหนองมะลิถามว่ายายพูดอยู่กับใครหรอ ยายแกค่อยๆหันมาปากเปื้อนเลือดเน่าดำเหม็นตลบ ในมือมีไส้เป็นพวงแกกำเอาไว้แน่น มะลิมองด้วยความตะลึงงันไปชั่วขณะ มือที่ถืออยู่ก็ยื่นชูเข้ามาหา มะลิเหม็นจนแทบอาเจียนปัดมือออก ฉันไม่กินหรอกยาย มะลิตอบเสียงสั่น ไม่กินตอนนี้เดี๋ยวไม่นานมึงก็กิน ยายพูดช้าๆจนทำให้มะลิรู้สึกเย็นไปทั้งหลัง มะลิรีบเดินกลับเข้าไปในห้องหันไปมองยายเป็นระยะแกยังยืนอยู่ที่เก่า มะลิเข้าห้องได้รีบปิดประตูเอาเชือกมัด กลัวจะมีอะไรเข้ามาหาตอนกลางคืน หลังจากที่มะลิปิดประตูเงียบอยู่ในห้องเสียงหัวเราะก็มาดังอยู่หน้าห้อง เสียงหัวเราะเบาๆในลำคอดังเลื่อนจากบนลงล่าง อย่างกับผู้ที่ส่งเสียงกำลังก้มลงดูตรงตีนประตู ความมืดทำให้มองอะไรไม่ค่อยเห็น ทันใดนั้นใบหน้าของยายแก่ก็ลงมาจ้องปะทะกันพอดี มึงไม่รอดหรอกยายแก่พูดกับมะลิ แล้วก็เดินหายไปกับความมืด เสียงฝีเท้าห่างออกไปได้สักระยะ มะลิก็ตัดสินใจจะหนี แต่พอจะเปิดประตูมันก็ดันเปิดไม่ได้ เสียงโซ่ที่กระแทกกับบานประตูเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่ามะลิถูกล็อกขังจากด้านนอก เธอเขย่าประตูทั้งทุบทั้งถีบ แต่ประตูก็ไม่อาจจะเปิดได้ มะลิเห็นหน้าต่างเล็กๆอีกด้านหนึ่งของห้องที่เปิดอยู่ตอนนี้มันก็ถูกปิดอย่างแน่นหนา เธอหมดหนทางที่จะหนีแอบเข้าไปนอนหลบอยู่ใต้แคร่ ในใจตอนนั้นเธอรู้สึกไม่เหลืออะไรแล้ว แต่ยังต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่ซะอีก ผัวที่เคยอยู่ด้วยกันตลอดเวลาก็มาตายจากทั้งที่ไม่ทันได้สั่งเสีย เธอนอนร้องไห้เงียบๆขณะที่กำลังร้องไห้สะอึกสะอื้นนั่นเองมะลิก็เอามือไปปัดโดนกับแท่งเหล็กยาวเกือบศอกเธอหยิบขึ้นมากลุ่มไว้ในมือ แล้วก็ชูขึ้นหันปลายแหลมตรงมาที่หน้าอก ตั้งใจจะแทงตัวเองให้ตายด้วยมือตัวเองให้รู้แล้วรู้รอด แต่ก็ไม่มีความกล้าพอ จนเวลาดึกที่มะลินอนนิ่งไม่กล้าขยับ เสียงเดินตรงเข้ามาใกล้อีกครั้ง เสียงโซ่จากประตูถูกดึงออก และทันใดนั้นเองประตูก็เปิดออก ร่างยายแก่ยืนผมขาวเดินเข้ามาในห้องช้าๆ เสียงหัวใจมะลิเต้นไม่เป็นจังหวะมันแทบจะทะลุชายโครงออกมา เธอกำแท่งเหล็กคล้ายๆมีดเอาไว้แน่น ไม่นานก็มีกลิ่นลมหายใจเน่าเหม็นโชยมาเตะจมูก ออกมาหากู มึงหนีกูไม่พ้น สิ้นเสียงพูดก็เกิดความน่าสะพรึงขึ้น ยายเจ้าของบ้านใช้มือข้างเดียวจับแคร่ที่ต้องใช้ชายสองคนยกอย่างง่ายดาย มะลิที่นอนตัวเก่งอยู่ก็ถึงกับสะดุ้ง ยายแก่แลบลิ้นยาวเลียได้จนถึงใบหู ลูกตาเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานจ้องเขม็งราวกับนกเค้าแมว เสียงหวีดร้องดังสุดขีดที่เปล่งจากความกลัว ตามมาด้วยเสียงหัวเราะที่แหบเล็ก ในขณะที่มือทั้งสองกำลังจะพุ่งเข้ามาถึงตัว มะลิก็ใช้เหล็กแหลมในมือแทงสวนไปแบบตรงๆเหล็กแหลมนั้นแทงทะลุคอทำให้ยายแกหวีดร้องด้วยความเจ็บปวด แกใช้มือดึงเหล็กออกสายตากระจ้องไม่กระพริบ มะลิใช้จังหวะนั้นกระแทกยายแกจนเซไปข้างๆ แล้วก็ชิงจังหวะวิ่งหนี มะลิวิ่งไปเสียงโครมคามก็ดังตามหลังมาติดๆยายแกในร่างอสุรกายวิ่งไล่หลังมาไม่ห่างนัก มะลิเห็นมันกระโดดลอยกลางอากาศจากนั้นมันก็ทับกระแทกร่างเธออย่างจัง ร่างใหญ่ดำทะมึนอาปากกว้างดวงตาสีแดงอันเป็นภาพที่น่าสยดสยองจนเกินกว่าจะบรรยาย มะลิร้องไห้พยายามอ้อนวอนขอชีวิตแต่มันก็ไม่ยอมปล่อยเธอ ในตอนนั้นเองมันอ้าปากกว้างจนเห็นด้านในลำคอ และก็มีบางอย่างค่อยๆไหลออกมา มันเป็นก้อนเลือดก้อนเนื้อเน่าๆไหลลงมาเต็มหน้ามะลิ มะลิไม่อาจจะขัดขืนได้แม้แต่น้อยเธอทั้งสำลักและอาเจียนออกมา เลือดสีแดงคล้ำที่ไหลออกมาจากปากยายแก่นั้นก็ยังคงไหลต่อไปเรื่อยๆ มะลิหมดหนทางสู้ จนเวลาผ่านไปอึดใจใหญ่ทุกอย่างเริ่มเงียบสงบลง และสิ่งที่ไหลออกจากปากก็เริ่มหยุดไหล ไม่นานร่างที่ค่อมมะลิก็อาปากหัวเราะล่าเหมือนมันจะดีใจ จากนั้นมันก็ค่อยๆปล่อยมะลิแล้วมันก็ล้มลง ตาสีแดงกลายเป็นสีขาวลมหายใจเหม็นเน่าค่อยๆเงียบลง และทุกอย่างก็ตกอยู่ในความเงียบ มะลิกำลังสับสนว่ามันเกิดอะไรขึ้น และทำไมเธอถึงไม่ถูกฆ่าตาย มะลิลุกขึ้นนั่งใช้มือทั้งสองข้างปาดสิ่งที่เปื้อนบนใบหน้า จากนั้นไม่นานเธอก็รู้สึกปวดท้องอย่างแสนสาหัส เธอรู้สึกว่าร่างกายเธอเริ่มผิดปกติ เล็บยาวขึ้นผมค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีขาว และจากนั้นเธอก็หมดสติไป มะลิตื่นขึ้นอีกครั้งในห้องของยายเจ้าของบ้าน และในตัวเธอนั้นเต็มไปด้วยเลือดสดๆมือข้างหนึ่งกำบางอย่างไว้แน่น เธอค่อยๆคลายออกมาดูก็พบว่าเป็นหัวใจของอะไรสักอย่างเธอตกใจมากว่าเกิดอะไรขึ้น นั่งมองไปรอบๆว่าเธอมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร จากนั้นก็ค่อยๆลุกขึ้นอย่างคนหมดแรง เธอเดินไปที่หลุมศพสอนแต่พอไปถึงก็เห็นว่าศพนั้นถูกขุดขึ้นมา แขนขาถูกฉีกกระชากขาดจากกัน ท้องถูกขวานเป็นวงกว้าง และอีกอย่างที่หายไปคือหัวใจของศพถูกควักออก มะลิย้อนคิดกลับไปในตอนที่เธอตื่นขึ้นก็ถึงกับร้องไห้โฮออกมา เธอเป็นคนทำทั้งหมดนี้หัวใจที่กำไว้แน่นก็คงเป็นหัวใจของสอน มะลิยืนอ้วกอยู่ตรงนั้น และสิ่งที่ออกมาจากในท้องก็คือของเน่าเหม็นตลบเป็นสีดำคล้ำ เธอกลายเป็นสิ่งนั้นแทนยายเจ้าของบ้านไปแล้ว การที่คนเราเลือกจะเป็นมันย่อมดีกว่าการที่คนอื่นบอกให้เราเป็น ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังเรื่องราวในวันนี้ ฝากกดถูกใจและช่วยแชร์เรื่องราวส่งต่อให้ผู้อื่นได้รับฟังกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่องฟรผฟังเรื่องผี ขอตัวลาไปก่อนและขอให้ทุกท่านฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะครับ